แค่เดินวันละ ห้าพัน ก้าวเปลี่ยนชีวิตได้ คุณลุงมานพอายุ หกสิบห้า ปีอดีตข้าราชการเกษียณ ที่เคยมีร่างกายแข็งแรงชีวิตวัยหนุ่มของลุงเคยปีนเขาขี่จักรยานทางไกล และเดินตรวจงานเป็นกิจวัตรแต่หลังจากเกษียณชีวิตของลุงกลับเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ โดยที่ลุงไม่รู้ตัว โรคความดันโลหิตสูงเบาหวานและไขมันในเลือดเริ่มถามหานำซ้ำ ยังมีปัญหาเข่าขวาเสื่อม จนเดินไกลไม่ได้นั่งอยู่บ้าน เฉยๆ ก็รู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีเรี่ยวแรงแม้กระทั่งเดินไปตลาดหน้าปากซอย ก็ต้องหยุดพักเป็นช่วงๆ จนกระทั่งวันหนึ่งหมอประจำตัวเอง ประโยคที่ทำให้ลุงถึงกับนิ่ง สุขภาพคุณไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ถ้ายังไม่เริ่มดูแลตัวเองตอนนี้ยังเดินได้แต่อนาคต อาจต้องนั่งรถเข็นก็ได้ คำนั้นเหมือนมีใครมากระซิบบอกลุงว่า เราจะปล่อยให้ชีวิตจบลงด้วยความเจ็บป่วยเหรอ ลุงตัดสินใจเริ่มต้นเล็กๆ ในวันรุ่งขึ้น ด้วยการใส่นาฬิกานับก้าวเก่าๆที่หลานซื้อให้และพาตัวเองออกจากบ้านเดินรอบบ้านสองรอบใช้เวลาเกือบ สามสิบ นาทีแม้เหงื่อจะท่วมตัวแม้หัวใจจะเต้นแรงผิดปกติแต่นั่นคือก้าวแรกที่เปลี่ยนชีวิตลุงมานพไปตลอดกาลวันต่อมาลุงเพิ่มระยะทางอีกเล็กน้อย จากรอบบ้านกลายเป็นรอบซอยแล้ว จากซอยก็เป็นสวนสาธารณะใกล้บ้านลุงตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่า จะเดินให้ได้วันละ ห้าพัน ก้าวไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกเดือนแรกร่างกายของลุงยังไม่ค่อยตอบรับนักเจ็บกล้ามเนื้อปวดข้อแต่เมื่อเข้า สู่เดือนที่สองลุงพบว่าอาการเหนื่อยเนื้อยลงความดันเริ่มลดน้ำตาลก็อยู่ในระดับดีขึ้นจนคุณหมอเอ่ยปากชม ดูเหมือนเราจะมีพลังมากกว่าก่อนหน้านี้นะ ลุงพูดพร้อมรอยยิ้มขณะเล่าถึงการเดินที่สวนทุกเช้าลุงยังได้เพื่อนใหม่ๆวัยเดียวกันที่มาเดินเหมือนกันกลุ่มนี้จะมานั่งคุยกันทุกวันเสาร์มีทั้งงอคุณป้าใจดีจากชุมชนข้างๆและลุงลุงป้าป้าที่เคยไม่รู้จักกันมาก่อนแต่กลับกลายเป็นเพื่อนร่วมก้าวที่ช่วยสร้างกำลังใจให้กัน วันนี้ลุงมานพเดินวันละ ห้าพัน ก้าวได้อย่างสบายไม่มีอาการเหนื่อยง่ายเหมือนก่อนน้ำหนักลดลงถึง แปด กิโลกรัมความดันเป็นปกติไม่ต้องกินยานอนหลับอีกต่อไปและที่สำคัญลุงมองโลกสดใสกว่าเดิม ไม่คิดเลยว่าแค่เดินจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ขนาดนี้ลุงมานพกล่าวทิ้งท้าย ข้อคิดจากเรื่องนี้ บางครั้งการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ยากหรือแพงเพียงแค่เริ่มก้าวเล็กๆและทำอย่างสม่ำเสมอก็สามารถเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของเราได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่